คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวัน พุธนะครับที่สิบสี่สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี หลวงปู่ทวดหลวงปู่สวงนะครับโทษที ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับก็ จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดาสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แค่ใบนะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชค ในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน พุธที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมี ปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นอะไรคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ขัดหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ